เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณพิขูทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตัดสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตัดสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าสัตว์โลกนี้ถึงความลำบากหนอย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุดติและย่อมอุบัติก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ คือชราและมรณะแล้วการออกจากทุกข์คือชราและมรณะนี้จะปรากฏขึ้นได้อย่างไรทิ่ขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ชราและมรณะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อชาตินั่นแลมีอยู่ชราและมรณะจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะภิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ชาติจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อพบนั่นแหละมีอยู่ชาติจึงมี เพราะพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติพิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่พบจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีพบเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่ออุปทานนั่นแหละมีอยู่พบจึงมีเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพบพิขูทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่อุปทานจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อตันหานั่นแหละมีอยู่อุปทานจึงมีเพราะตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานพิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ตันหาจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตันหาเพราะการทำในใจโดยแยบคลายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อเวทนานั่นแหละมีอยู่ตันหาจึงมีเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาพิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่เวทนาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อผัสสะนั่นแหละมีอยู่เวทนาจึงมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพิขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ผัสสะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อสลายตนะนั่นแหละมีอยู่ผัสสะจึงมีเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะพิขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่สลายตนะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่สลายตะนะจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตระนะพิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่นามรูปจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณน,นั่นแหละมีอยู่นามรูปจึงมีเพราะวิญญ,ญาณเป็นปัจจัยจึงมีานามรูปพิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่วิญญาณจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่ วิญญาณจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณพิกูทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าวิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับมาไม่ไปพ้นจากนามรูปได้เลยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกจึงเกิดบ้างจึงแก่บ้างจึงตายบ้างจึงจุดติบ้างจึงอุบัติบ้างกล่าวคือ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชารามรณะโสกะปร sank, ิเทวะทุกขโทมนตสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขุทั้งหลายจักขุญาปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าความเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้ภิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ชราและมรณะจึงไม่มีเพราะอะไรดับชราและมรณะจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อชาตินั่นแหละไม่มีชราและมรณะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชราและมรณะพิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ชาติจึงไม่มีเพราะอะไรดับชาติจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อพบนั่นแหละไม่มี ชาติจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติพิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ภพจึงไม่มีเพราะอะไรดับภพบจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่ออุปทานนั่นแหละไม่มีภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งพบิกขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่อุปทานจึงไม่มีเพราะอะไรดับอุปทานจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคลายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อตัณหานั่นแหละไม่มีอุปทานจึงไม่มีเพราะความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทานที่ขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ตันหาจึงไม่มีเพราะอะไรดับตันหาจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อเวทนานั่นแหละไม่มีตันหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาที่ขู่ทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่เวทนาจึงไม่มีเพราะอะไรดับเวทนาจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อผัสสะนั่นแหละไม่มีเวทนาจึงไม่มีเพราะความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนาพิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ผัสสะจึงไม่มีเพราะอะไรดับผัสสะจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อสลายตะนะนั่นแหละไม่มีผัสสะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะที่ขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่สลายตนะจึงไม่มีเพราะอะไรดับสลายตนะจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มีสลายตนะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะพิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีนามรูปจึงไม่มีเพราะอะไรดับนามรูปจึงดับเพราะการทําในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณน,นั่นแหละไม่มีนามรูปจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป พิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีวิญญาณจึงไม่มีเพราะอะไรดับวิญญาณจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคลายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มีวิญญาณจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณพิกุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าหนทางเพื่อการตัดสรุนี้เราได้บรรลุแล้วได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะนจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งภัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปทานเพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายจากขุยานปัญญาวิช,ชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าความดับไม่เหลือความดับไม่เหลือดังนี้พิกุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเมื่อเที่ยวไปในปา่าทึบได้พบรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่าที่มนุษย์ในการก่อนเคยใช้เดินทางแล้วเขาจึงเดินตามทางนั้นไปเมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ได้พบซากนครอันเป็นราชธานีโบราณซึ่งมนุษย์ทั้งหลายในการก่อนเคยอยู่อาศัยมาเป็นที่สมบูรณ์ด้วยสวนป่าไม้สะโบขรณีซากกำแพงล้อมล้วนหน้ารื่นรม พิขุทั้งหลายลำดับนั้นบุรุษคนนั้นจึงเข้าไปกราบทูลแก่พระราชาหรือแก่มหาอมาตย์ของพระราชาว่าขอเดชะขอพระองค์จงทรงทราบเถิดข้าพระพุทธเจ้าเมื่อเที่ยวไปในป่าทึบได้พบรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่าที่มนุษย์ในการก่อนเคยใช้เดินทางแล้วเขาจึงเดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ได้พบซากนครอันเป็นราชธานีโบราณซึ่งมนุษย์ทั้งหลายในการก่อนเคยอยู่อาศัยมาเป็นที่สมบูรณ์ด้วยสวนป่าไม้สะโบขอรณีซากกำแพงล้อมล้วนน่ารื่นรมขอพระองค์จงปรับปรุงที่นั้นให้เป็นพระนครเถิดพระเจ้าค่าพิกุทั้งหลายลำดับนั้นพระราชาหรือมหาอมาตย์ของพระราชา จึงปรับปรุงสถานที่นั้นขึ้นเป็นนครสมัยต่อมานครนั้นได้กลายเป็นนครที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองมีประชาชนเป็นอันมากเกลื่อนกล่นด้วยมนุษย์และเป็นนครที่ถึงแล้วซึ่งความเจริญภัยบูรณ้ฉันใดพิกูทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเราได้พบรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในการก่อนเคยทรงดำเนินแล้วพิกุทั้งหลายก็รอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในการก่อนเคยทรงดำเนินแล้วนั้นเป็นอย่างไรคือหนทางอันประกอบด้วยองค์8ดอันประเสริฐนี้นั่นเองกล่าวคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี้แหละรอยทางซึ่งเป็นหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในการก่อนเคยทรงดำเนินแล้วเรานั้นก็ได้ดำเนินแล้วไปตามหนทางนั้นเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งชราและมรณะเหตุเกิดขึ้นแห่งชราและมรณะ ความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะและได้รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งชาติเหตุเกิดขึ้นแห่งชาติความดับไม่เหลือแห่งชาติและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซ <aşk> ึ่งภพ เหตุเกิดขึ้นแห่งพบความดับไม่เหลือแห่งพบและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอนันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งพบเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งอุปทานเหตุเกิดขึ้นแห่งอุปทานความดับไม่เหลือแห่งอุปทานและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอนันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปทานเม,มื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่ เราได้รู้ชัดซึ่งตันหาเหตุเกิดขึ้นแห่งตันหาความดับไม่เหลือแห่งตันหาและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตันหาเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งเวทนาเหตุเกิดขึ้นแห่งเวทนาความดับไม่เหลือแห่งเวทนาและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอ <mış lite> ันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา เมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งผัสสะเหตุเกิดขึ้นแห่งผัสสะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งสลายตนะนเหตุเกิดขึ้นแห่งสลายตนะนความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะนและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติ อันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งนามรูปเหตุเกิดขึ้นแห่งนามรูปความดับไม่เหลือแห่งนามรูปและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปเมื่อดำเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งวิญญาณเหตุเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณและได้รู้ชัดข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณเมื่อดาเนินไปตามหนทางนั้นอยู่เราได้รู้ชัดซึ่งสังขารทั้งหลายเหตุเกิดขึ้นแห่งสังขารความดับไม่เหลือแห่งสังขารและได้รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารพิขูทั้งหลาย ครั้นได้รู้ชัดซึ่งหนทางนั้นแล้วเราจึงได้บอกแก่พวกพิกขุพิกุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายพิกุทั้งหลายพรหมจรรย์ของเราจึงได้ตั้งมั่นและรุ่งเรืองแผ่ไพศาลเป็นที่รู้ของชนอันมากเป็นปึกแผ่นแน่นหนาจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ประกาศได้เป็นอย่างดีดังนี้